สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ของช่องศักดิ์นรินทร์นะครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆเกษตร ทุกคนนะครับ พอดีผม ไปสั่งพันธุ์ข้าวมานะครับ ผมยังไม่เห็น สัมผัส เมล็ดพันธุ์เลยนะครับ ผมเพิ่งสั่งมา แล้วผมก็จะมาแกะดูแล้วก็มาดูเมล็ดพันธุ์กันกับพร้อมๆกันนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ชาวเกษตรนะครับ คือเมล็ดพันธุ์ที่ผมสั่งมาเป็นเมล็ดพันธุ์ ข้าวเจ้านะครับ เป็นข้าวเจ้าหอมนุ่มนะครับ ที่ได้ผลผลิตเยอะ ในต่อไร่นะครับ ก็ได้ หนึ่งพันสามร้อยกิโลนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กิโลต่อไร่นะครับ ที่เขาทำมาก่อนหน้านี้เขาทำได้นะครับ ก็คือเขาน่าจะ ดูแลดีแล้วก็ เขาคำนวณออกมาแล้วเขาก็ทำออกมาแล้วเขาก็ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะครับ ต่อหนึ่งไร่นะครับ แต่พอดีของผม ผมที่ผมสั่งมา ผมก็ไม่ได้กะว่าจะได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลหรอกครับ แต่ก็ จะให้เป็นทางเลือกของตัวเองว่า เพราะว่าผมส่วนมาก ผมทำนา ผมจะไม่เน้นที่ ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมจะเน้นไปที่ พวกปลอดสารนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ คนเรากินอะไรเข้าไปก็เป็นสารเคมีนะครับ ผมก็เลยจะ เลือกว่าให้มันเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมา เราให้มันปลอดสารเคมีดีไหม ก็เลย ของผมทำแล้วก็ไม่น่าจะได้ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผม ที่จะทำก็คือจะทำเป็นปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ที่ทำใช้เอง นะครับ แล้วก็เน้นเป็นที่ ไถกบตอซังนะครับ ซะมากกว่าที่จะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่พูดมากแล้วครับ ลองมาแกะกันดูเลยนะครับ ว่า เมล็ดพันธุ์เขาจะเป็นยังไงนะครับ ชื่อพันธุ์ที่ผมสั่งมาก็คือเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากข เจ็ดสิบเก้านะครับกขเจ็ดเก้านะครับ เอามาแกะกันดูเลยครับ มาเลยขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ แล้วก็ทำการแพ็คมาอย่างดีนะครับ คือผมเอามาผมจะมาทำพันธุ์นะครับผมจะทำการหว่าน หว่านตอนเก็บข้าวนาปีเสร็จผมก็จะทำการหว่าน ข้าวพันธุ์นี้เพื่อจะเอาไปใช้ในนาปี ในปีหน้านะครับ ปีนี้ก็ ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับ เป็น ต้น ธันวาคม ต้นธันวาคมสองห้า สองห้าหกสามนะครับ เพราะปีหน้าก็จะเป็นสองห้า หกสี่แล้วครับ นี่นะครับ เมล็ดพันธุ์ก็เหมือนกับ ดูมันคล้ายๆกับข้าวเจ้า หอมมะลินะครับ คล้ายๆกับ เมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าหอมมะลิกกขหนึ่งศูนย์ห้านะครับมันมัน เมล็ดพันธุ์มันคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็บรรจุอยู่ที่ นี่คือเขาใส่น้ำยามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวเจ้ามาเปรียบเทียบดูนะครับ ก็มาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ กล้องไม่ค่อยจับ นี่ครับ นี่คือเป็น ข้าวเจ้าหอมมะลิ พันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ถ้าจะ สังเกตดูเมล็ดพันธุ์เขาก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับก็ เกือบจะเท่ากันเลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่สังเกตว่าเมล็ดพันธุ์ตัว สังเกตที่ ก้นของเมล็ดพันธุ์เขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตจริงๆ ข้าวเจ้าหอมมะลิเขาจะเป็น ก้นที่แหลม ที่แหลมกว่านะครับ ที่แหลมกว่าเมล็ดพันธุ์ของข้าวเจ้ากขเจ็ดเก้านะครับ ก็ ผมจะทำการ ไปหว่านเป็นนาปังนะครับเพื่อจะไปทำพันธุ์ของ ปีหน้านะครับเพราะผมก็จะใช้เป็น แล้วก็ผมจะทำเป็น เครื่องหยอดด้วยนะครับ ทำเป็นเครื่องหยอดของเมล็ดพันธุ์นี้ด้วยก็จะได้ประหยัด ประหยัด ตัวเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับแล้วก็ เวลาถ้าเราทำเป็นนาหวานหวานไปเลยมันก็ มันก็ใช้ข้าวเยอะกว่าที่เราจะหยอดนะครับแต่ถ้าเราหยอด ก็จะใช้ข้าวน้อยนะครับ ไม่กี่กิโลต่อไร่นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิป ให้ดูนะครับว่าการหยอดข้าวใช้เครื่องหยอดข้าวที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ มันจะประหยัดอยู่แค่ไหนนะครับ วันนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้ดูว่าข้าวเมล็ดพันธุ์กขเจ็ดเก้ากับ เมล็ดพันธุ์ ข้าวเจ้ากขหนึ่งศูนย์ห้าแตกต่างกันยังไงนะครับเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นะครับ อย่าลืมเข้ามา กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับของช่องศักดิ์นรินทร์นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณครับ